4เตะไปให้ตูดตึง 5เกร็งลำตัวไว้ตลอดเวลาเกร็งหน้าท้องปุ๊บดึงเข่าลึก งัดก้นขึ้น1 15 ทีนะคะ2เกร็งลำตัวตลอดเวลาระวังล้มนะคะ3ใครเตะไม่ตูดไม่ตึงผิดนะคะ4เตะไปให้ตูดตึง5เกร็งลำตัวไว้ตลอดเวลา6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ่ะเปลี่ยนนะคะอยู่ฝั่งนี้จะได้เห็นชัดๆนะคะอ่ะ เมื่อกี้ขาข้างนี้ตอนนี้ขา <laughs> อ่ะเตรียมตัวฮึบ ถีบ1 2 3 4ตาจะมองมือก็ได้นะคะ5ถีบ6 7งัดก้นตึงด้วยนะคะ8เกร็งลำตัวเกร็งหน้าท้องไว้9เวลาดึงเข้าเกร็งหน้าท้องม้วนเข้า ยืดหน้าท้องออกเกร็งหน้าท้องม้วนเข้ายืดหน้าท้องออกเกร็งหน้าท้องม้วนเข้าไปทำให้ถูกนะคะ10 11 12 13 14 15สวยๆนอนตะแคงขาข้างนี้พับนะคะเสร็จแล้วนะคะขาข้างนี้จะวนนะคะ วน มีหน้าที่เตะแล้ววนนะคะจริงๆท่านี้ได้ต้นขาด้วยนะคะ แต่ใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะในการเตะขาวน นะคะโอเคกลัวกระจกแตกนะคะอ่ะเตรียมตัวนอนตะแคงนะคะขาไม่ประกบนะคะนอนตะแคงไว้แล้วเกร็งลำตัวไว้เดี๋ยวหงายตึงนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ อย่าลืมนะคะท่านี้ได้ขาด้วยวนขึ้นและวะไม่วางนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องส่งขาวนสองข้างละ10 ที15 ที3ค่อยๆวน4 5 6เท้าคนไม่ได้ประกบนะคะลอยเคว้งเต้งตลอดเวลา7 8 9 10 11 12 13เตะไปหน้าแล้วค่อยวน14เตะไปหน้าแล้วค่อยวน15โอเค ต่อไปนอนสวยๆอีกข้างหนึ่งนะคะ อ่ะ setting ก่อน อ่ะโอเคเตรียมตัวยืดขาเตะหน้าแล้วค่อยวนนับ1เท้าไม่ได้ประกบนะคะไปวน2เฮิบ3เฮิบ4ไป5ไป6เท้าลอยตลอดเวลานะคะ7 8 9 10 11 12 13 14และ15เนื้อท้องนะคะในการเทคลำตัวขึ้นห้ามใช้กล้ามเนื้อคอถ้าใช้กล้ามเนื้อคอปุ๊บเดี๋ยวปวดคอได้นะคะกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ฮึบขึ้นมันจะขึ้นทั้งไหล่ทั้งตัวเสร็จแล้วดึงขาเข้าลึกสุดไปกับนับหนึ่งโอเคระหว่างทำนะคะให้เกร็งหน้าท้องรอตลอดเวลาห้ามวางไหล่ลงห้ามวางหัวลงนะคะ20 ครั้งนะคะซ้ายขวาให้นับหนึ่งนะคะเตรียมตัวกล้ามเนื้อท้องเกร็งตัวขึ้นดึงเข่าลึกนับหนึ่งเท้าข้างนี้ลอยนะคะอย่าสูงให้ละเลียดพื้นไว้ละเลียดพื้นถ้าสูงไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ3ละเลียดไป4 5 6 7 8ช้าๆนะคะค่อยๆทำ9ช้ายากกว่าค่ะ10อีก10นะคะ11 12 13 14ใครไม่ไหววางลงได้ค่ะ15เท่าที่ไหวนะคะ16 17 18 19 20เกร็งหน้าท้องอันนี้ไม่เก่งอันนี้เก่งเก่งเสร็จค้างเปิดล้วง1 15ทีฮึบ 2 3มองศอกไป4 5 6ล้วงเข้าไป7ฮึบล้วงเข้าไป8 9 10 11 12 13 14 15เปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างของคนทำนะคะมันต้องเปลี่ยนตามโค้ชนะคะอยู่ที่เดิมไม่ต้องหมุนที่โค้ชต้องหมุนเพราะว่าโค้ชจะเอาข้างนี้ให้เห็น <laughs> เดี๋ยวโค้ชหมุนตามไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนจำไว้แล้วกันอย่าทำข้างซ้ำนะคะฮึบเกร็งหน้าท้องก่อนนะเกร็งหน้าท้องปุ๊บเปิดฮึบล้วงใครที่ไม่รู้แบบทำผิดหลังเพี้ยนนะคะอย่างโค้ชบอกว่าอันแรกถ้าเกร็งหน้าท้องหลังจะโก่งนิดๆมันไม่ได้แอนนะคะไปฟังดูแล้วกันนะคะว่าเกร็งไง3 4 5เกร็งไว้ท้องอย่าปล่อย10 6 6ได้ไป10ละ7พูดไปด้วยระเบอเลย8 9 10ล้วงไป11 12 13 14 15